ยญห้าสิบสตางค์ เหรียญมีค่าห้าสิบสตางค์ เหรียญหนึ่งบาท เหรียญหนึ่งมีค่าหนึ่งบาท เหรียญสองบาท เหรียญหนึ่งเหรียญมีค่าสองบาท เหรียญห้าบาท หนึ่งเหรียญมีค่าห้าบาท เหรียญสิบบาท มีค่าหนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญมีค่าสิบบาท
ต่อไปอะไรเนี่ย ทะ
ธนบัตรยี่สิบบาท หนึ่งใบมีมีค่ายี่สิบบาท ธนบัตรห้าสิบ หนึ่งใบมีค่าธนบัตรห้าสิบ
หนึ่งใบมีค่า ห้าสิบ
ห้าสิบ
บาท
บาท
อันนี้ธนบัตรอะไร
ธนบัตรหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยอะไร
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งใบ
หนึ่งใบมีค่าหนึ่งร้อยบาทอีก
ต่อไปครับ
มีค่าธนบัตรห้าร้อยบาท มีค่าหนึ่งใบ มีค่าห้าร้อยบาท
อ่านช้าๆ
มี ค่าหนึ่ง
ธนบัตรหนึ่ง
ธนบัตรหนึ่งพันบาท หนึ่งใบมีค่าหนึ่งพันบาท